สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม GuardianTales นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่ที่เข้ามาใน Server เกาหลีนะครับผมก็จะเป็นตัวของ Pill Refiner Winling หรือว่านักปรุงยาวินหลิงนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้จะมีความสามารถยังไงมีความโดดเด่นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันในคลิปนี้เลย ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมแบบสุดคุ้ม เติมถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่นี่เลย The Hunt Shop มีให้เลือกเติมเกมมือถือได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น GuardianTales เกมที่เรารัก อาร์ โอ วี Free Fire Genshin Impact Honkai Star Rail Identity Fight หรือเกมใหม่อย่าง Maple Story R Evolution ก็มีนะ เติมเงินง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เพียงแค่แอด Line at the Hunt Shop และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใน Line เลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกันไว้ด้วยกับร้านเติมเกม The Hunt Shop เติมกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะ ตัวละครวินหลิงเป็นตัวละครประเภทนักรบธาตุไฟนะครับผมจะใช้ตัวถุงมือนะครับในการเป็นอาวุธประจำตัวนะครับผมซึ่งจะมีรูปแบบการโจมตีปกติอยู่ สอง รูปแบบด้วยกันนะครับจะเป็นตัวของเชน Mountain Fire Fist หรือว่าเพลงหมัดอัคคีแห่งภูเขาเชนนั่นเองนะครับโดยรูปแบบการโจมตีที่หนึ่งจะเป็น The Art of Chain Mountain นะครับซึ่งจะใช้เพลงหมัดภูเขาเชนนั้นโจมตีศัตรูระยะใกล้นะครับผมแล้วก็ทำความเสียหายระยะใกล้ด้วยเช่นกันไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมนะฮะ ส่วนสกิลที่สองจะเป็นตัวของ Pill Precision นะครับ ซึ่งสกิลนี้นั้นก็จะเป็นตัวของใบสั่งยานะฮะ หากเราใช้สกิลนี้แล้วนั้นนะครับผมตัวของวินหลิงนั้นจะโยนใบสั่งยาให้กับตัวเองนะครับผม และถ้าหากว่าตัวเองได้รับใบสั่งยาและมีเพื่อนร่วมทีมอยู่ในบริเวณรอบๆตัวเองแล้วด้วยนั้น จะทำให้เพื่อนๆเองได้รับ buff เช่นกันนะครับ ซึ่ง buff นี้เนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของการโจมตีปกติแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีด้วยกันนะครับผม ต่อมานะฮะจะเป็นสกิล chain combo ต่อเนื่อง Ascending Fire Dragon Fist นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเสียหายปกตินะครับผม สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของสกิล chain เนาะเป็นความเสียหายระยะใกล้ด้วย เปิด combo ด้วยทำให้ศัตรูนั้นล้ม และปิด combo ด้วยการทำให้ศัตรูติดสถานะลอยขึ้นนะครับไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมใดๆนะฮะและถัดมาก็จะเป็นตัวของ passive ตัวละคร Pill Refinement นะครับผมอ่ะตอนนี้เองเนี่ยก็จะเป็นการปรับแต่งยานั่นเองนะครับซึ่งก็ตามชื่อของสกิลเลยนะครับการปรับแต่งยาเวลาเราเนี่ยใช้การโจมตีปกติหรือว่าเพลงหมัดภูเขาเชนนะครับผมก็จะมีโอกาส สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ตัวของใบสั่งยานั้นมีการอัปเกรดระดับขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายแล้วนั้น จะทำให้เปอร์เซ็นต์ในการอัปเกรดใบสั่งยานั้นเพิ่มขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าหากว่าใช้ตัวของยาที่ทำการอัปเกรดแล้วนะครับผมก็จะได้รับผลเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีให้กับฮีโร่ธาตุไฟเพิ่มขึ้น และทำให้ความเสียหาย critical นั้นเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วิด้วยกันนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ แต่ถ้าหากว่าในการต่อสู้นั้นเราไม่มี stack ของใบสั่งยาเลยนะครับผมเวลาเข้าการต่อสู้ในครั้งแรกเนี่ยตัวของ skill นี้ก็จะทำการ stack เข้ามาให้ตามปกติอีกด้วยนะครับอ่ะก็ถือว่าเอาไว้ใช้เล่นได้ง่ายๆนั่นเองนะฮะส่วน skill ปาร์ตี้ก็จะเพิ่ม damage ธาตุไฟเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะมี skill damage หกเปอร์เซ็นต์ อ่า cooldown ของอาวุธเพิ่มขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นอาวุธประจำตัวนะครับผมก็จะเป็น Refiner Flame นะครับผมอ่ะหรือว่าตัวของเปลวไฟแห่งโรงกลั่นนั่นเองนะฮะ ซึ่งหมัดอันนี้นะครับผมก็จะเป็นหมัดธาตุไฟที่มีติด critical มา สี่เปอร์เซ็นต์ มี damage ค่อนข้างสูงนะครับมีเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ cooldown อาวุธอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมีตัวของ damage skill ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะอยู่ด้านล่างเนาะ มาพร้อมกับ skill อาวุธก็จะเป็นตัวของ Ultimate Fire Bomb หรือว่าระเบิดขั้นสุดยอดนั่นเองนะครับ skill นี้เนี่ยก็จะสร้างความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage นะฮะ cooldown อยู่ที่ สิบจุดสี่ วินาทีในกรณีที่อัพทุกอย่างเต็มแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ของสวมใส่อย่างอื่นเพิ่มเติมเนาะ ก็ยังลด cooldown ได้น้อยลงกว่านี้อีกนะครับหากใช้อาวุธชิ้นนี้คู่กับตัวละครของวินหลิงแล้วนะครับทำให้เวลาเราใช้ตัวของใบสั่งยาหรือว่า skill ที่สองนั่นแหละจะมี buff ในเรื่องของการเพิ่ม defense ให้กับตัวเองด้วยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา เจ็ด วินาทีด้วยกันซึ่งก็ถ้าเพื่อนได้ด้วยก็เพิ่มเพื่อนด้วยนะครับตัวเองก็เพิ่มด้วยเช่นกันเนาะนอกจากนี้เองนะครับทุกครั้งที่เราใช้ตัวของเพลงหมัดภูเขาเชนเนี่ยจะทำให้อัตราการตีติด critical ของตัวเองเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ stack ได้ทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันอยู่ระยะเวลาทั้งหมด สาม วินาทีนะครับและถ้าหากว่า stack ของ critical เต็ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมก็ยังมีการอัปเกรด buff เพิ่มเติมให้อีกด้วยนะครับจะทำให้ความเสียหายของระยะใกล้เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาทีด้วยกันนะครับ จะเห็นได้แล้วว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มี buff เสริมพลังให้กับตัวละครตัวเองและเพื่อนร่วมทีมค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตัวของใบสั่งยาที่มีขั้นอัปเกรดแล้วนะครับก็จะได้ในเรื่องของโจมตีปกติแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายธาตุไฟความเสียหาย critical ที่เพิ่มขึ้นมีพลังป้องกันที่เพิ่มขึ้นและอาวุธประจำตัวของตัวเองเนี่ยก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การติด cri และความเสียหายระยะใกล้อีกก็มี buff ค่อนข้างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่เป็นตัวสนับสนุนและเป็นตัว damage ภายในตัวด้วยนะครับอ่ะมีสองสถานะอยู่ในตัวเดียวกันนะครับผมและเป็นตัวหนึ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลงทีมตีบอสธาตุไฟแทนตัวของ Use Light Guard อีกด้วยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ test out ตัวละครกันก่อนเลยละกันนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าเดินมาตัวเปล่าไม่มี buff อะไรเพิ่มเติมนะครับจะมีแค่ passive party ที่เพิ่มไฟ Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะทำการโจมตีธรรมดาโดยใช้เพลงหมัดภูเขาเชนไปก่อนเลยละกันนะครับโจมตีครั้งแรกจะมีเปอร์เซ็นต์การติด cri เพิ่มขึ้นนะฮะพอเปอร์เซ็นต์การติด cri ที่เพิ่มขึ้นถึงสอง stack แล้วนั้นนะครับผมก็จะได้ตัวของการโจมตีระยะใกล้แรงขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราให้ buff หายไปก่อนนะฮะเดี๋ยวต่อยไปก่อนหนึ่งทีนะฮะต่อยไปก่อนหนึ่งทีนะครับเปอร์เซ็นต์ cri เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อยทีที่สองติดสอง stack นะครับเปอร์เซ็นต์ cri เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ buff โจมตีระยะใกล้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นผลของอาวุธประจำตัวที่มาพร้อมกับตัวละครนะฮะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็น skill ที่สองนะครับก็จะเป็นใบสั่งยาตอนนี้เนี่ยใบสั่งยาจะอยู่ในระดับที่สูงสุดแล้วนะครับผมหรือก็คือการอัปเกรดขั้นแล้วนั่นเองพอกดปุ๊บนะฮะได้ในเรื่องของพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับผมพลังโจมตี critical เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การโจมตีปกติแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแต่ถ้าหากว่าใบสั่งยาไม่ได้อยู่ในระดับการอัปเกรดเดี๋ยวสังเกตดีๆนะครับถ้ามันไม่เรืองแสงก็คือไม่อัปเกรดเนาะรอให้ buff อันเก่าหมดก่อนนะฮะกดใช้ไปนะฮะก็จะได้แค่ตัวของการเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็การเพิ่มพลังโจมตีระยะอ่าการโจมตีปกติแรงขึ้นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดตามตรงก็คือเวลาต่อยเงี้ย ต่อยไม่กี่ทีก็คือเห็นไหมอัปเกรดแล้วนะฮะ ต่อยไม่กี่ทีอัปเกรดแล้วนะครับ buff อยู่นาน เจ็ด วินาทีแล้ว cooldown ของ skill นี้เนี่ยอยู่เพียงแค่ หก วินาทีเท่านั้นทำให้ตัว skill นี้เนี่ยสามารถใช้งานได้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมในการ buff ตัวของปาร์ตี้ให้กับเราเนาะ อ่ะ ดูแบบ buff แบบเต็มๆนะ buff แบบเต็มๆก็คือมีใต้เท้าอยู่ทั้งหมดห้า buff ด้วยกันนะ buff อย่างต่อเนื่องเลยนะ ต่อมาในเรื่องของ skill อาวุธกันบ้างนะครับผม skill อาวุธระเบิดขั้นสุดยอดนะครับซึ่ง skill นี้เนี่ยก็จะยิงออกไปเป็นกลมๆนะฮะแล้วก็ระเบิดพื้นที่ที่โดนนะครับ skill นี้เนี่ยสร้างความเสียหายระยะใกล้แต่ยิงไกลมากนะฮะยิงไกลมากๆนะครับเผื่อบางคนคิดว่ามันอาจจะยิงไม่ไกลเนาะเดี๋ยวเรายิงไปเป็นเส้นตรงตรงนู้นก่อนนี่ระยะการยิงก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับถือว่าค่อนข้างไกลมากเลยทีเดียวเนาะ อ่ะถือว่าเป็นตัวละครที่ถ้าหากว่านำไปเล่นในโหมดอื่นนอกจากการตีบอสเองก็ยังใช้งานได้อยู่เช่นกันนะครับเพราะว่า skill นั้นไม่ได้ยิงใกล้จนเกินไปแต่ถ้าหากว่ามีสิ่งกีดขวางเยอะมากจนเกินไปเนี่ยก็ทำให้ใช้งานยากเช่นกันเพราะว่าขอบเขตของการระเบิดนั้นมันไม่ได้กว้างนะฮะไม่ได้กว้างขนาดนั้นอารมณ์ feel เดียวกับตัวของ Prominent อ่าของ Priswit เลยนะฮะใกล้เคียงกันแต่ Priswit มันต้องกระโดดเข้าไปเนาะแต่อันนี้ก็คือยิงไกลๆได้นะ ยิงไกลๆได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูการรีด ดี พี เอส ของตัวละครตัวนี้กันหน่อยละกันนะครับผมว่าเวลามันรีด ดี พี เอส ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันได้ประมาณเท่าไหร่นะ สูงสุดนะครับผมจะใช้จำนวนในการโจมตีประมาณสอง combo แล้วกันเนาะในการปล่อย skill แล้วกด buff การตีปกติด้วยอะไรด้วยนะฮะ ถือว่า ดี พี เอส อยู่เนี่ยไม่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะ สี่หมื่น กว่าแล้ว สี่หมื่นสามพัน แล้วนะ damage ต่อวินาทีนะครับแต่ก็หงุดหงิดในเรื่องของ skill skill หนึ่งนะครับผมในเรื่องของ skill การโจมตีปกติที่มันตีแล้วตัวเองกระเด็นถอยหลังเนาะ อ่ะก็จะเป็นตัวของ skill การโจมตีครั้งสุดท้ายที่ฟาดไปด้านหลังนั่นเองนะครับทำให้รู้สึกว่าการโจมตีนั้นไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่นะครับ ดี พี เอส สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น นะ ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปแล้วก็มา test เนี่ย ดี พี เอส มันอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าๆนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วก็ใน Server เกาหลีเองเนี่ยก็ได้มีการ test ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนำไปเล่นทีมธาตุไฟก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีอันดับสองรองมาจากเรเลยนะครับอ่ะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะขนาดว่ามันยังไม่ได้เป็นตัวละครตัวหลัก หรือว่าเป็นตัวละครตัวเดินหลักแล้วก็กดใช้ skill เนี่ย damage มันยังใกล้เคียงกับตัวละครหลักเลยนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่าเดือดมากนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้ในการตีบอสเนาะ เรามาสรุปในเรื่องของตัวละครนักปรุงยาวินหลิงกันหน่อยละกันนะครับผมตัวละครของนักปรุงยาวินหลิงนั้นมี damage ที่ค่อนข้าง โหดมากนะครับซึ่ง damage ของมันเนี่ยมันมาส่วนใหญ่ก็คือจาก buff ที่เพิ่มสถานะให้กับตัวเองนะครับจากอาวุธของประจำตัวนะครับผมซึ่งก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สร้างความเสียหายให้กับตัวเองได้ค่อนข้างเยอะเนาะพร้อมทั้งมี buff ที่จะ boost damage ให้กับทีมได้ค่อนข้างดี แต่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือในเรื่องของ buff ที่ boost ให้กับทีมนั้นหากเพื่อนร่วมทีมไม่ได้อยู่ใกล้ตัวมันนั้นก็จะไม่ได้รับ buff อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียเพราะฉะนั้นเวลาจะเล่นมันเนี่ยก็อาจจะต้องอยู่เกาะติดใกล้ๆมันสักนิดนึงนะครับก็ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าระยะหรือว่าขอบเขตของการ buff ยานั้นมันไกลมากน้อยแค่ไหนเนาะสำหรับตรงนี้นะครับผมอ่ะต่อมานะครับในเรื่องของการเล่นทีมตีบอสนั้นแน่นอนว่านำไปเล่นทีมตีบอสธาตุไฟระยะใกล้แทนตัวของยูสไลการ์ดได้เลยนะครับเนื่องจากทางเกาหลีนะครับผม เขาได้ทำการ test มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าตัวละครตัวนี้พอใช้แทนยูสไลการ์ดนั้นทำ damage ได้จากเดิมค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ตีทีมที่มันเป็นอ่าไม่ได้ตีบอสที่ชนะธาตุนะฮะต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องของการเล่น arena นั้นตัวละครตัวนี้ก็พอเล่นได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ต้องพูดตามตรงว่าใน arena นั้นเล่นลำบากมากเลยทีเดียวนะครับจะเอาตัวไปตีปกติกับชาวบ้านเขาก็ทำได้ค่อนข้างยากนะยิง skill อาวุธเองขอบเขตก็ค่อนข้างใกล้แล้วก็ปล่อยยากนิดนึงนะครับผมก็อาจจะต้องบังคับทิศทางให้ดีนิดหน่อยนะครับซึ่ง arena เองเนี่ยก็อาจจะต้องฝึกให้ชำนาญนิดนึงถึงจะนำไปเล่นได้แต่พูดตามตรงว่าก็ไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นอยู่ดีนะครับส่วนในเรื่องของทีมคอลอสเซียมหากว่าไปเล่นเป็นทีมธาตุไฟนั้นมีทีมที่เหมาะสมกับการเล่นไหมก็ต้องไปลองดูละกันว่ามันสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็หลักๆก็คือจะใช้งานในเรื่องของการเล่นทีมตีบอสเท่านั้นนะคะก็ถือว่าเป็นเปลี่ยน meta ธาตุไฟไปอยู่ประมาณหนึ่งแล้วกันนะฮะอาจจะต้องรอ patch ที่มันมีบอสที่เป็นธาตุดินมาก่อนนะครับแล้วก็ไปใช้งานดูอีกทีนึงว่าระหว่างตัวที่เป็นทีมนี้เนี่ยกับทีมตีบอสระยะไกลนั้นตัวไหนมันจะทำ damage ได้ดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้เนาะ